สวัสดีเพื่อนๆและกัลยาณมิตรทั้งหลาย ก่อนที่ทุกท่านจะรับชมคลิป ฝากกดติดตาม กดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ชาวราศีเมถุน กับความสามารถพิเศษที่ชาวราศีเมถุนนั้นอาจจะไม่เคยรู้มาก่อน สวัสดีครับ ชาวราศีเมถุนทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้จะเป็นคลิปพิเศษนะครับที่จะมาบ่งบอกถึงความสามารถที่ซ่อนเร้นอยู่ในตัวของท่านที่มีติดตัวมาตั้งแต่เกิดนะครับ บางท่านอาจจะรู้แล้วนำไปใช้นำไปพัฒนาให้เกิดประโยชน์ แต่บางท่านอาจจะยังไม่รู้ก็ลองมารับฟังกันนะครับ ชาวราศีเมถุนหรือมิถุนนะครับ ขึ้นชื่อเรื่องไหวพริบและสติปัญญาเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะครับ ซึ่งเมื่อมาผสมผสานกับทักษะการสื่อสารที่เป็นเลิศก็ยิ่งทำให้พวกเขากลายเป็นคนที่น่าสนใจและมีเสน่ห์ดึงดูดใจผู้คนรอบข้างเป็นอย่างมาก ดังนั้นชาวราศีนี้จึงมีทักษะในการใช้คำพูดที่ลื่นไหลนั่นเองนะครับ ปรับเปลี่ยนไปตามสถานการณ์และผู้คนได้อย่างแนบเนียน ไม่ว่าจะเป็นการสร้างบทสนทนาให้สนุกสนานมากยิ่งขึ้น การโน้มน้าวใจผู้อื่น หรือแม้แต่กระทั่งการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าด้วยคำพูดด้วยทักษะพิเศษของตนนะครับ ชาวราศีเมถุน การใช้คำพูดจะเป็นธรรมชาติมากนะครับ ดังนั้นแล้วทักษะพิเศษนี้จึงเป็นความสามารถพิเศษ จึงเป็นทักษะในการสื่อสารที่โดดเด่นที่จะส่งผลต่อชีวิตของชาวราศีเมถุนในหลากหลายด้าน หมายความว่าถ้าชาวราศีเมถุนนำใช้ทักษะนี้นะครับไปพัฒนาแล้วเอามาต่อยอดใช้ในการงานใช้ในชีวิตประจำวัน จะทำให้ทุกอย่างมันง่ายขึ้นนะครับทีนี้ถ้านำทักษะนี้มาใช้ในด้านการงานและการค้าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ชาวราศีเมถุนนะครับ มักจะประสบความสำเร็จในอาชีพที่ต้องใช้ทักษะการพูดนะครับ เช่นเป็นนักการตลาด เป็นพนักงานขาย เป็นพิธีกร หรือแม้แต่กระทั่งการเจรจาธุรกิจ การที่จะเป็นคำอาชีพต่างๆที่อาจารย์ได้กล่าวมานี้ไม่ใช่ว่าจะเป็นแล้วคล่องเลย คือต้องได้ฝึกเพิ่มเติม เพราะเรามีเขาเรียกว่าทุนเดิมในด้านนี้อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าชาวราศีเมถุนเนี่ยสามารถนำเสนอแนวคิดได้อย่างน่าสนใจและเข้าใจง่าย จะทำให้สามารถปิดดีลการขายได้อย่างง่าย หรือเจรจาข้อตกลงที่มันซับซ้อนได้อย่างราบรื่นนั่นเองนะครับ นอกจากนี้แล้วคารมคมคายยังช่วยสร้างสัมพันธ์ที่ดีกับลูกค้าและคู่ค้าอีกด้วยนะครับ ซึ่งจะเป็นปัจจัยสำคัญในการสร้างความก้าวหน้าในอาชีพนี้นั่นเองนะครับ ต่อมานะครับ ถ้านำทักษะนี้มาใช้ในด้านความสัมพันธ์ ชาวราศีเมถุนเนี่ยถือว่าเข้ากับคนได้ง่ายนะครับ ไม่ว่าจะอยู่ในกลุ่มเพื่อนใหม่หรือคนที่รู้จักนะครับ เพราะชาวราศีเมถุนเนี่ยสามารถที่จะเป็นผู้เริ่มบทสนทนาและสร้างบรรยากาศให้ผ่อนคลายได้เสมอนะครับ ความสามารถในการพูดคุยอย่างเปิดใจและเข้าใจคนอื่น ยังทำให้ชาวราศีเมถุนนั้นมีเพื่อนมากเป็นที่พึ่งพาได้ดีในยามที่คนรอบข้างต้องการคำแนะนำนะครับ สรุปว่าความสามารถพิเศษที่ชาวราศีเมถุนนั้นอาจจะไม่รู้คือ ทักษะในการสื่อสาร ทักษะในการโน้มน้าว หรือทักษะในการใช้คำพูดนั่นเองนะครับ ดังนั้นแล้วชาวราศีเมถุนทั้งหลายนะครับ ถ้าบังเอิญได้มาฟังคลิปนี้ ก็ให้ไปปรับใช้ดึงศักยภาพตัวเองออกมาให้ มาใช้ให้มันเขาเรียกว่าเกิดประโยชน์นะครับ ถ้ายังพูดไม่เก่งต้องไปฝึกพูดนะครับ ถ้ายังอายต้องฝึกพูดเยอะๆ ฝึกพูดกับตัวเองที่หน้ากระจกเยอะๆนะครับ ถ้าเรียนรู้การตลาดการขายก็พยายามฝึกดูข้อมูล เชิงลึกการขายย้อนหลังหรือตลาดรอบข้างนะครับ เพื่อนำมาแล้วลองมาฝึก รับรองว่าเมื่อฝึกแล้วท่านจะกลายเป็นคนเก่ง ท่านจะเขาเรียกว่าสามารถที่จะแสดงศักยภาพของตนออกมา เพราะทักษะพิเศษนี้มันติดตัวท่านมาอยู่แล้วนะครับ เอาละครับชาวราศีเมถุนทั้งหลาย ถ้ามีโอกาสรับฟังคลิปนี้นะครับ รู้สึกว่ามันมีประโยชน์กับตนไม่มากก็น้อยนะครับ ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะครับ เพื่อให้ท่านอื่นๆได้มีโอกาสรับฟังจากการแชร์ของท่านนั่นเองนะครับ ถ้าเขาฟังแล้วเขาได้เอาคำแนะนำนี้ไปปรับใช้กับชีวิตเขา แล้วมันเกิดประโยชน์ มันก็จะได้เกิดเป็นบุญกุศลต่อๆกันนั่นเองนะครับ สุดท้ายก่อนจากอาจารย์ก็ขออวยพรให้ชาวราศีเมถุนทุกท่านจงมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมดั่งใจปรารถนาจำไว้ว่าความสำเร็จจะเกิดขึ้นจากการฝึกฝนจากความพยายามแล้วดึงศักยภาพของตนมาใช้ให้ถูกที่ถูกเวลานะครับ ขอให้ท่านโชคดีครับ สวัสดีครับ